โอเคครับสวัสดีกันด้วยครับไม่ใช่ผม MENGAMER เช่นเคยครับอยู่เกม SimCity บีแล้วนะก็อยู่ใน พี สามสิบเอ็ดครับนะก็ใครไปดูที่แล้วกลับไปดูที่ไอนะครับนะ วันนี้ก็จะมาเล่นเมืองใหม่นะครับก็คือเมือง MYCLELAND นะครับนะก็เลเวลสี่นี่ครับสี่สิบแปดนะครับนะก็นั่นแหละครับนะคือเป็นเมืองที่ผมสร้างไว้แล้วครับนานมากเลยนะ นี่ครับสวยงามพระรามแปดนะครับนะ ก็ยังไม่ยังไม่สมบูรณ์นะยังไม่ final นะครับนะก็ วันนี้ก็จะมาเล่นในนี่มามามาสร้างเมืองชนบทนะรอบเมืองนะครับนะตอนนี้จะเป็นเมืองใหญ่ตรงกลางเราแล้วต่อต่อไปก็จะเป็นเมือง ที่ผมมีแผนไว้เยอะแยะครับนะเออนี่ก็เป็น ไอ ดี ใหม่ของผมนะครับ เป็น ไอ ดี เก่าที่ผมเล่นไว้นะครับผมสร้างไว้หลาย ไอ ดี มากเลยนะก็นั่นแหละเผื่อเวลาต่อไปนะก็จะมาเล่นกันครับนะนี่ก็ผมเอาทิ้งไว้นะครับแล้วก็มาอัดเสียงทีหลังแล้วก็เป็นไงก็ไปดูกันเลยดีกว่านะครับนะ อันดับแรกเนี่ยผมก็จะเริ่มวางผังเมืองนะครับนะก็เป็นผังเมืองที่ผมแบบใต้ชนบทนะครับถนนก็จะเป็นแบบถนนแบบ เก่าๆถนนลูกรังนะครับนะ ก็ผมมีแผนไว้หลายอย่างนะแต่ตอนแรกเนี่ยผมก็จะวางผังเมืองไปยาวๆก่อนนะครับนะ นี่เราก็จะเริ่มวางแม่น้ำแล้วนะเป็นน้ำตกไหลลงมาครับนะเป็นแม่น้ำหลายๆสายเนี่ยผมก็จะ วางเป็นแบบสายแบบยิบย่อยนะครับนะเป็นแม่น้ำสายเล็กๆนะครับนะ นี่ครับก็จะเริ่มวางไปเรื่อยๆนะครับนะ จากกิ่งก้านสาขา แบบหลายสายแล้วมารวมกันเป็นสายเดียวอยู่ตรงตรงกลางเมืองนะครับนะก็ สวยงามก็น่าน่าจะสวยนะครับนะผมก็เลยวางไป แบบมันดูเป็นสไตล์ชนบทนะครับนะก็นั่นแหละครับ นี่ครับผมก็จะวางเป็นไอ้นี่ครับเป็นซูเปอร์ฮีโร่นะนะเพื่อแบบครอบคลุมไม่ต้องแบบวางตำรวจดับเพลิงนะก็คือวางอันเดียวก็คือจบนะครับนะ แล้วก็จะมีสะพานตัดข้ามแม่น้ำแล้วนะก็ ทุกอันครับจะมีเหมือนกันนะครับสวยงามนะครับนะนี่ ก็ยาวๆไปครับยาวๆไปคลิปนี้ ไปผมจะวาง landscape นะครับเป็นป้ายครับ ป้ายเมืองเป็นเมือง MYCLELAND นะครับนะก็ สวยงามเหมือนเดิมครับนี่ครับ แลนด์มาร์คของเมืองนะครับทางเข้าเมืองก็จะเป็นประมาณนี้ครับ ครับต่อไปผมจะเริ่มวางโรงเรียนครับนะก็ สถานศึกษาแล้วก็ขนส่งครับพวก สาธารณะสาธารณูปโภคต่างๆนะครับนะก็ วางไว้ครับ สถานที่ท่องเที่ยวนะครับก็จะดึงมาวางนะครับนะก็สร้างไปครับนี่ ต่อไปจะเป็นบ้านนะครับผมจะดึงบ้านมาวางเหมือนกันนะครับนะ ก็ไปดึงมาจากเมืองที่ผมสร้างไว้เลยนะครับนะนี่ครับ ครับก็ที่สร้างมาก็จะประมาณนี้ครับนะนี่ก็จะเป็นเมืองผมนะครับนะเข้ามาก็จะเป็นแบบพวกสภาพวก กรมต่างๆนะครับนะก็กรมท่องเที่ยวกรมขนส่งอะไรประมาณนี้ครับนะ ก็จะเป็นศูนย์กลางที่ผมสร้างไว้นะครับนะ ต่อมาก็จะเป็นเมืองของเรานะครับนะก็จะเป็นตรงนี้ครับนี่เดินข้ามสะพานมาก็จะเป็นเมือง MYCLELAND ครับมีป้ายบอกอยู่นะครับนะ เป็นเมืองชนบทเล็กๆนะครับนะ แต่ดูแล้วก็ไม่เหมือนชนบทนะมันเหมือนแบบ เมืองสไตล์ชนบทแบบเมืองถนนลูกรังครับนะสวยงามครับ ก็จะมีสร้างคาสิโนมาครับในตรงนี้นี่ก็จะเป็นพวกป้ายไว Welcome to SimCity นะครับนะนี่ครับก็จะเป็นคาสิโนแล้วก็ นี่ครับ เอ่อพวกการศึกษานะครับนะก็ ขนส่งอะไรประมาณนี้ครับแล้วก็น้ำตกไหลมาจากภูเขานะครับจุดชมวิวของเราแล้วก็ ไหลลงมาตรงแม่น้ำในเมืองนะครับนะก็ข้ามสะพานมาถัดถนน จะเป็นหมู่บ้านเล็กๆครับนะซูมใกล้ๆให้ดูครับนี่ครับ ก็จะมีพวก entertainment นะครับนะพวกเรือไวกิ้งเงี้ยเออ แล้วก็แบบ บ้านสไตล์สไตล์แบบอังกฤษนะครับนะก็สไตล์แบบอเมริกันครับนี่ครับ ก็สวยงามครับก็มีสะพานแล้วก็เนี่ยฝนตกบรรยากาศสวยงามมากเลยครับนะก็ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยครับกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่นะนะ ก็ได้ถึง หนึ่งพัน sub ก็เลยครับนะก็ใกล้ถึงแล้วนะครับประมาณแปดร้อยยี่สิบแล้วก็ขึ้นมาเร็วเหมือนกันนะ นั่นแหละครับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันครับ แล้วเจอกันครับ see you again.